สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องpatch 25 นะครับที่กำลังจะอัปเดตแล้วก็จะปล่อยมาในอีกเร็วๆนี้แหละครับก็คือเขาได้บอกวันปล่อยมาแล้วนะครับวันปล่อย patch 25 เนี่ยคือวันจันทร์ในประเทศเขาแต่ว่าประเทศเราเนี่ยน่าจะเป็นวันอังคารนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะคือปกติแล้วเนี่ย Undead Lab เนี่ยเขาจะมาไลฟ์กันทุกๆวันจันทร์แต่ว่า ประเทศเราเนี่ยเราจะได้นั่งดูเขาไลฟ์ประมาณวันอังคารนะครับก็เป็นไปได้ว่าตอนช่วงเที่ยงคืนจนถึงตีสาม นะครับ patch 25 เนี่ยน่าจะปล่อยออกมานะครับก็ยังไงเราก็ต้องรอติดตามนะครับแล้วก็รอกดอัปเดตนะครับถ้าใครกดอัปเดต auto ไว้แล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะตัวเกมก็จะอัปเดตให้ทันทีนะครับอัปเดตครั้งนี้เนี่ยคือเป็นการนำฟีเจอร์ต่างๆที่อยู่ใน Open Beta ทั้งหมดนะครับเข้ามาเป็นตัวเกมหลักนะครับก็ตั้งแต่ Plague Territory รวมถึงการสลับอาวุธแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร Outpost นู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ใหม่นู่นนี่นั่นนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเราก็อาจจะได้เห็นนะครับแล้วก็อาจจะได้เห็นอะไรที่เขาซ่อนเอาไว้อีกพอสมควรนะครับสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยก็ได้เข้าไปลองกด Developer Mode แล้วนะครับเพื่อที่จะดูว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาใน Developer Console ไหมก็ มี ต้องบอกว่ามีไม่อยากจะพูดเลย <laughs> เอาไว้เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันเอาเป็นว่ามันมีของใหม่แล้วกันนะครับก็ยังไงก็เดี๋ยวรอรับชมนะครับสำหรับOpen Beta ในวันอังคารถ้าจำไม่ผิดนะอังคารหน้านะครับเขาน่าจะปล่อยให้อัปเดตแล้วส่วนเรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องของข่าวลือในหลังจากการอัปเดต Open Beta ครั้งนี้นะครับข่าวลือที่ว่าเนี่ยก็คือข่าวลือของ map Trumbull Valley นะครับ map Trumbull Valley เนี่ยสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับคือมันเป็น map ที่อยู่ในภาคแรกนะครับแล้วก็อยู่ใน DLC Heartland นะครับก็เขาบอกว่าคือเขาผู้พัฒนาเนี่ยไม่ได้บอกแต่ว่ามีการพูดถึงกันอย่างหนาหูมากๆนะครับในState of Decay Community แล้วก็ใน Mod Community นะครับเขาบอกว่าอาจจะมีการทำแผนที่ Trumbull Valley เข้ามาในแคมเปญหลักของตัวเกมนะครับก็อาจจะเป็นแผนที่ 5 นั่นเองนะครับตั้งแต่ Providence Ridge Marker Valley Drucker County อะไรอย่าง Cascade Hill map ที่ 5 ของเราที่เราจะได้เนี่ยก็อาจจะเป็น Trumbull Valley นั่นเองนะครับก็ตามนั้นนะครับแต่ว่าเป็นแค่ข่าวลือนะยังไม่ใช่เรื่องจริงนะครับยังไม่ใช่เรื่องจริงต้องรอทาง Dev Team เนี่ยเขาออกมาบอกนะครับแต่ว่ามันมีมูลเหตุมากๆว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริงจริงๆนะครับก็ มันสืบเนื่องมาจาก Channel ของคุณ Ghost เนี่ยที่เขา ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แงะไฟล์เกมค่อนข้างเก่งนะครับ คือเขาได้นำวิดีโอตัวหนึ่งเนี่ยที่คิดว่าน่าจะเป็นไอเทมในเกมนะครับ ชื่อว่า Heaven Device นะครับไออุปกรณ์นี้เนี่ยเรายังไม่เห็นหน้าตานะครับ ยังไม่เห็นเลยนะว่าเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เพียงแต่ว่าการทำงานของมันเนี่ยคือจะทำให้ซอมบี้ทุกตัวนะครับ ตาของมันเนี่ยจะเรืองแสงเป็นสีเขียวๆแบบผิดปกติมากๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะมีเสียงจากอุปกรณ์สักแห่งหนึ่งอะในระยะเวลาแบบ ไม่นานนะถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่นานมันจะเป็นเสียงแบบบุบ บุบ บุบเหมือนเสียง beat แบบ EMP หนักๆเลยบุบบุบบุบอย่างเงี้ยนะครับ ทุกครั้งที่มีเสียงนะครับ จะทำให้ซอมบี้เนี่ยหัวระเบิดทันทีนะครับ ทุกตัวนะครับ ตายห่านะฮะ ตั้งแต่เซตธรรมดาจนถึงScreamer Feral หรือแม้แต่ Juggernaut นะครับ หนึ่งเสียงตายห่าหมดเลยนะฮะ เพราะงั้นมันค่อนข้างที่จะทรงอานุภาพมากๆ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง แต่ว่าคุณโก้เนี่ยเขาก็บอกว่าไออุปกรณ์ Heaven Device เนี่ยอาจจะเป็น อุปกรณ์ที่เขาจะเอาไป add ใน Trumbull Valley Map นะครับ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะเอาเนี่ยไอ map นี้เนี่ยเข้ามาเป็นแคมเปญหลักของเรานั่นเองนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราก็คงต้องรอติดตามดูก่อนนะครับสำหรับ patch 25 นะครับ สรุปก็คือเขาจะปล่อยมาในช่วงวันจันทร์ แต่ถ้าเป็นประเทศเราก็อาจจะเป็นวันอังคารนะครับ ก็เวลาเนี่ยก็ประมาณเที่ยงคืนถึงตีสองตีสามประมาณนี้เนี่ยเขาก็อาจจะปล่อยมาให้เราดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ระบบสลับอาวุธก็มีเข้ามาแล้วครับ ถ้าใครยังไม่ลองก็ไปลองซะนะครับ ส่วนข่าวลือของ Trumbull Valley Map ก็ยังต้องรอการพิสูจน์จากทางUndead Lab อีกทีนะครับ แต่ว่าผมก็ คาดหวังนะครับ <laughs> ว่าเราจะได้เล่น map Trumbull Valley นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือเราต้องการรสชาติที่มันแปลกใหม่ใช่ไหม เพราะงั้นก็เราคงต้องรอนะครับ ต้องรอจริงๆแต่ก็หวังมากๆนะว่าจะได้เล่น Trumbull Valley นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ Patch Talk ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน วันนู้นเลยวันอังคารนะครับ ก็ <laughs> เราจะได้เล่นOpen Beta แบบ Full Version นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็ช่วงประมาณ 4 ทุ่มนะครับ จะมี Streaming Dark Side นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันในตรงนั้นนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ